ชมบรรยากาศครับผมฟาร์มกบครับ โอ้ ลงไปได้ยังไงน้อเพื่อนนั่นบักใหญ่เลย มันอิ่มหรอบ่ อันนี้กำลังกัดหางขึ้นครับ กำลังกัดหางขึ้น ศูนย์แปดเจ็ดเก้าแปดแปดสี่สองสองเก้าครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ให้ครับงานสนใจกบหน่อยครับผม ปวด กินเฮียอยู่ เพิ่งให้อาหารครับนี่มึง กินอาหารดีดี ให้อาหารครับ เหรอ มูนี่ปล่อยไว้เลยเดี๋ยวนี้ปล่อยไว้ข้างนอกเลย บ่หนีไปไสครับ ปล่อยไว้ก็อยู่น้ำมูนี่ล่ะนี่ เพิ่งครับคุณ กำลังขึ้นกัดหางครับ กำลังขึ้นกัดหาง หลายครับหลายหลายหลาย ท่านใดที่จองไว้ก็เริ่มทยอยส่งแล้วครับ กำลังขึ้นกัดครับผม เห็นบ่ กบหน่อย กำลังขึ้นกัดหางครับพุ่นอากลากอยู่ โอ้ยผีเป็นเงาเป็นเงาเลยวะ เนี่ย พุ่นอ่ะ โอ้ มาเบิ่งกบ ไงครับกบ กบขุนกบขุน บรรยากาศครับบรรยากาศ อันนี้อ่างเปาครับไว้ทะลงสุดไหม เมื่อคืนฝนตกสั่นแล้วเพิ่นเล่นน้ำเมื่อคืนนี่ น้ำคุณอยู่นี่ เพิ่นเล่นน้ำครับคุณมันไปเอาขี้ตมไปทางผุนมา น้ำเลยคุณจังหน่อย โค้มกัน เรื่องมันโค้มกันครับ หลายเด้อ่างนี่ สิไงนี่ให้เบิ่งครับ โอ้ย ไต่กระเบียงครับไต่กระเบียง อ่อนเห็นเนาะ ไต่กระเบียงครับ